ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับสหายสายช่างนะครับคลิปนี้อยู่กับเครื่องนะครับ Honda Wave 100 S นะครับ ก่อนอื่นก็เล่าถึงอาการก่อนนะครับ อาการก็คือนะคันนี้จอดนานนะ สตาร์ทติดนะครับปกตินะครับ แต่นะครับไม่ค่อยเกาะนะ คันสตาร์ทจะวืดนะครับถ้าสตาร์ทแรงๆก็วืดไปเลยนะครับ เราต้องค่อยๆยันนะครับแล้วก็เกาะปุ๊บแล้วก็ยันลง เบาๆแล้วเครื่องก็จะติดนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งอาการก็คือเข้าเกียร์นะครับกระตุกปึ้งเลยนะครับนะ ก็คือ อันดับแรกก็ปรับตั้ง ชุดคลัตช์ก่อนนะครับ ตั้งแล้วไม่ได้นะ เราถึงจะมาถอดชุดนี้นะครับไล่เรียงตามอาการนะครับ น็อตชุดนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้นะ แต่ก่อนจะถอดน็อตตัวนี้ก็ต้องถอดคันสตาร์ทก่อนนะครับเพื่อนช่างนะ เราถอดเสร็จแล้วนะครับ พอถอดเสร็จนะครับเพื่อนช่างก็ใช้ค้อนยางนะครับ นวดเบาๆนะครับ วนนะครับซ้ายขวานวดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็นวดเสร็จนะครับใช้มือนะครับดึงออกมาเบาๆนะครับ จะมี ตัวกด ชุดคลัตช์นะครับร่วงลงมาไม่ต้องตกใจนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาประกอบกลับนะครับ จริงๆแล้วต้อง วางตะแคงนะครับชุดนี้นะแต่ เพื่อความสะดวกนะครับ ผมก็เลย ถ่ายด้านข้างให้เพื่อนช่างดูนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เอาออกมาได้เลยนะวิธีใส่เดี๋ยวผมพาใส่กลับนะครับ สิ่งที่จะร่วงหล่นลงมาก็คือ ชุดตัวกดคลัตช์นั่นเองนะครับ แค่นี้ วิธีเช็คนะครับก็ใช้มือหมุนดูแบบนี้นะครับ นี่นะ หมุนปุ๊บนะครับชุดคลัตช์ก็จะไปด้วยกันนะครับ ชุดคลัตช์ก่อนนะครับก็ไปด้วยกัน ก็คือปัญหาเรื่องคลัตช์นะครับชุดคลัตช์นะ ก็ โอเคนะครับผ่านนะครับ ก็เหลือชุด JD นะครับ JD นี้น่าจะเป็นลูกปืนข้างในนะครับ ไม่เกาะนะครับเพื่อนช่างนะ เดี๋ยวเราจะพามาถอดนะครับ สำหรับวิธีถอดนะครับตรงนี้จะเป็นเบอร์8นะครับ ก็ไข เบอร์8ตรงนี้ออกจำนวน3ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงหรือมือก็ได้นะครับนี่ครับโยกโยกโยกแล้วก็ดึงออกมานะครับนะ ก็จะสังเกตได้ว่าฝุ่นเยอะนะครับถ้าเปิดออกมาแล้ว ตัวนี้ จะมีแรงเหวี่ยงสูงนะครับก็จะสลัดตะกอนออกด้านข้างนะครับที่เขาทำไว้ตรงนี้นะ น้ำมันก็จะเข้าไปที่แกนประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะมีน็อตนะครับ น็อตล็อกและก็มีแหวนและก็มี แหวน ตัวล็อกน็อตเขี้ยวอีกทีหนึ่งนะครับนะ ประมาณนี้นะ เวลาเอาออกนะครับก็ใช้ไขควงแบนนะครับงัดออกนะ งัดตัวที่มาอยู่ตรง น็อตเขี้ยวตรงนี้นะนี่ครับ ส่วนบล็อกที่เราจะไขออกก็ใช้บล็อกเขี้ยวเช่นกันนะครับก็อยู่ที่เบอร์17นะครับเพื่อช่างนะ หรือใครไม่มีก็ เคาะได้นะครับเบาๆนะครับอย่ากระแทกแรงนะครับผมนะโอเค สำหรับวิธีถอดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราทำการไขออกแล้วนะครับก็ใช้มือหมุนออกมาแบบนี้นะครับข้างในนะครับเพื่อนช่างจะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งนะครับก่อนแล้วก็ จะมีแหวนเป็นแฉกๆนะครับไว้ล็อก น็อตเขี้ยวนะครับนี่นะ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนช่างนะ หลังจากนั้นก็ ใช้ไขควงงัดนะครับหรือใช้มือโยกออกมาก็ได้นะ สำหรับตัวชุดคลัตช์ก้อนตรงนี้นะครับค่อยๆดึงออกมานะครับผมนะ นี่ครับดึงออกมาแบบนี้นะครับข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับชุด ลูกปืนวันเวนะครับนะลูกปืนวันเวที่อยู่ข้างใน JD นะ อันนี้ชุดคลัตช์ก้อนนะครับก็สังเกตดูก็ ใช้งานได้แน่นอนนะครับก็ยังเหลือๆอยู่นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นที่นะครับชุดลูกปืนวันเวนะครับตัวในนะครับ มีอาการสึกหรอนะครับ ไม่เกาะนะตัวนี้นะครับนะ ชุด คลัตช์ก้อนก็เช็คแล้วนะครับตรวจสอบแล้วผ่านนะครับผมนะก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนนะครับ ชุด JD คลัตช์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะจบที่ตรงนี้นะครับเพื่อนช่างนะสำหรับวิธีถอดก็จะประมาณนี้นะครับส่วนวิธีประกอบกับนะครับ เรามาติดตามกัน EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงนะครับให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับช่างรุ่นใหม่หรือใครที่จะทำเองนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ